บัดนี้ ข้าจักบายเอาฝ้ายมงคลอันประเสริฐ มาผูกก้องแขนเฒ่าอีพ่อพราหมณ์ อันหนึ่งข้ามีแนวมาให้ข้าวต้มใหญ่ทั้งมัด มีปัจจัยเงินคำกะพำพูนดีม่วน บ่ละบวนแล้วผูกแขนพราหมณ์เพิ่นมาโผด ให้เจ้าผูกกูกเอิ้นขวัญลาเข้าอยู่คิง เป็นจั่งใดเมืองกะลิงคราชพุ้นฝนตกดีหรือว่าบ่ นางอมิตตาแก่นเหงาเมียเจ้าอยู่จั่งใด เจ้านั้นได้ดันด่วนมาถึงเด้น้อ มาพอดีร่วมงานร่วมงายในวันนี้ พอดีพ้องานมงคลอันประเสริฐ ให้เจ้าเข้าพักยั้ง โอ้ยงานแล้วจั่งค่อยไป พวกผู้ข้านี้ได้สิขอเพิ่งสมภาร ให้เจ้าเชิญขวัญหลานด่วนมาทางพี้ ขวัญหลานไปตกน้ำให้พ่อพราหมณ์ลงงม ขวัญหลานไปตกตมให้พ่อพราหมณ์ลงคัน ขวัญหลานไปอยู่ลี้กรุงเทพแดนไกล ให้พ่อพราหมณ์นำเสาะซอกหาเอาจนได้ สิมีรางวัลให้เหล้าสามไหสิยอมอบ พร้อมละน้อหานี้พ่อพราหมณ์เฒ่า จงเจริญพ่อพราหมณ์เฒ่า จงเจริญเอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยเอ้ยนา มนต์ข้าน้อย